สวัสดีครับ ช่วงนี้ 4 โมงกว่าๆ เกือบ 5 โมงนะครับ มาให้อาหารปลาครับ โอ้ กับบรรยากาศเย็นคักครับ ช่วงนี้เย็นเย็นเย็น ลมแดดลมลมตกครับพี่น้อง ไปให้อาหารปลากันครับ ครับ กลับมาจากทำงานนะครับ ก็มาให้อาหารปลาที่เก่า อาหารปลาของเราก็สูตรปลาร่วมนะครับ ปลาร่วม ปลากินพืช ให้มื้อละหลายเติบอยู่ครับผม มากิน มากิน คนก็มากินนะครับ ปลาก็ได้ โอ้ มาแล้ว มีหลายอยู่ครับ ปลาขึ้นอยู่ น้ำมันอยากแห้ง <laughs> แต่ก็ให้อยู่ครับ เพิ่นก็มาโฮมกันอยู่นี่แหละ ตัวใหญ่ๆ ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ให้ว่าน มื้อนี้มีแหนมาพร้อมครับ มีจอกแหนครับ มาให้บ่เกิน 3 มื้อครับ มันกินหมดนะครับ ปลาพวกนี้ ปลากินพืช นี่ครับ จอกแหนของพระอยู่วัด มันหลายโพด เพิ่นเลี้ยงมันหลาย มันแน่น แน่นบ่อเพิ่นแน่นนะ เพิ่นให้เอามา ผมเอามาลงสามสี่เทื่อแล้วครับ ปลากินหมดเลย ปลามักกินจอกกินแหน ไอ้แหนแดงแหนเดิงก็บ่เหลือครับ พวกปลากินพืชมันมักกินแฮง จักมื้อสิได้เอาสะดุ้งมาย่อปิ้งอยู่ครับ ปลาตะเพียนก็รู้สึกว่าสิพอปิ้งแหน่แล้วล่ะ ปลาบึกปลานั่นบ่เห็นขึ้นเลยช่วงหลังนี่ ปลาเพาะปลาบึก เป็นปลาน้ำลึกบ่ มันย้านเฮาบ่หรือจั่งใด บ่ค่อยเห็นขึ้นกินอาหารเลยครับ อยู่ทางหลังก็กินอยู่ครับ ข้างหลังก็ได้ กับบรรยากาศแดดร่มลมตกนะครับไอ้น้อง คักขนาดเลยนี่ บรรยากาศดีมากๆ เลย ฝั่งนี้ก็กินอยู่เด้อครับ เอ้า โทรศัพท์ก็ได้ นี่ครับ เพิ่นก็กินอยู่ บอกแบบบอกแบบอยู่คือกัน ปลาตะเพียนอยู่ทางนี้ เดี๋ยวสิได้หว่านอีก ทางนี้คืออาหารอยากเบิดแล้ว โอ้ ต้องได้หดต้นไม้อีกครับ มันน้ำคือบ่อยากไหลนอมื้อนี้ ไหลอยู่แต่บ่แฮงครับ ไหลบ่แฮง เดี๋ยวไปเอาอาหารหว่านอีกก่อนนะ ฝั่งทางหลังคืออยากเบิดแล้ว ของก็ได้ คือหมุนแท้เนาะ มันหนักข้างหนึ่งบ่ เดี๋ยวครับ หว่านอาหารก่อน ปึ๊บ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  เอ้า กินดีอยู่คือกันตอนนี้ มีปลาดุกพร้อม โอ้ ปลาตัวใหญ่ก็อยู่ทางนี้ก็มีอยู่ครับ น้ำตื้นๆ เป็นหินครับ พะลานหิน พอใต้พะลานหินก็กลายเป็นดินดากบัดนี้ บ่อยากอุดมสมบูรณ์ครับ ความอุดมสมบูรณ์ของดินนี่บ่อยากดี ปลาก็อยากนานใหญ่ บ่คือดินล้วนปนทรายครับ ปลามันก็ได้กินทรายกินหยังดีกว่า แร่ธาตุอาหารดีกว่า ปลาดุกตัวนั้นงุบงับงับ ตัวใหญ่ดี อยากขาดช่องแล้ว ช่องนะ อยากขาดวังแล้ว <laughs> ดินมันเจือนลงบ่ตรงนั้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ดึกขึ้นกินดีขนาดมัน บางมื้อก็มาค่ำนะครับ มาหว่านกลางคืนมันก็บ่ค่อยกินเนาะ ประมาณนี้แหละ กินดีขนาดครับช่วงนี้ เวลาส่ำนี้ ก็มีความสุขอยู่นะครับ ไปอีกแบบหนึ่งครับ อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาเลี้ยงปลาคลองนะครับ ก็บ่เชิงว่าเป็นโคกหนองนาคักนะครับ ก็เฮ็ดโคกหนองนาน้อยซะไป <laughs> เพราะเฮาขี้ดินบ่หลายคือเขาเจ้านะครับ แค่เฮ็ดเทื่อละ 5 ไร่ 6 ไร่จั่งซี้ ไปเฮ็ด 5 ไร่ 6 ไร่ก็เบิดพอดีแล้วครับ เลยเอาส่ำนี้แหละครับ จำลองเอา พอได้เลี้ยงปลาไว้กิน ไว้เบิ่งนะครับ หลักๆก็เอาไว้เบิ่งนี่แหละ <laughs> กินบ่เท่าใดนะครับ กินก็ซื้อปลานิลมา อันนี้ก็เอาไว้เบิ่งไว้แยงมัน โอ้ ฝั่งนั้นคือกินดีแท้ เบิดอีกแล้ว เบิดอีกแล้ว เอาเดี๋ยวหว่านให้อีก กึบอยู่ในริมฝั่งเนาะ ในการขนาด ลงไปแล้ว เอาละครับ ตอนนี้ก็กินตลอดเวลาคือปลาซิวนะครับเนาะ <laughs> ปลาใหญ่ก็ขึ้นมาเลยเป็นช่วงๆ ขึ้นมากินอาหารก็อยากเบิดแล้ว เดี๋ยวหว่านลงไปอีกก่อน โอ้ย บ่ถึงหมด อยู่บ่ถึง บรรยากาศยามเย็นๆ ครับพี่น้องครับ ขนาด บรรยากาศดีๆ แดดร่มลมตกนะครับ ชมปลากินเหยื่อกินอาหารก็คักละ บ้านนอกเฮานี่ นี่ครับ จอกแหนยะ เพิ่นเอามาลงมื้อเช้านี้ สงสัยสิกินไปหลายใบละ เอามาเท่าใดก็บ่เหลือครับ กินหมดปลา ปลากินพืช เหลือแต่ผักบุ้งหาวผมเนี่ย ใบมันอยู่เหนือน้ำเนี่ยจักหน่อย <laughs> นะครับ อันนั้นก็ยังบ่อยากรอดอยู่ พู้นปลานะ โอ้ย ครับ มีข่าวดีครับพี่น้องมื้อนี้ กล้วยหอมผม กล้วยหอมทองผมออกหวีครับ โอ้ เหลือเชื่อนะ ผมปลูกกล้วยน้ำว้านี่ใช้เวลา 2 ปีผมมันจั่งสิออกนะ นี่เพิ่งปลูกปีเดียวนี่ครับ ออกหวีเลยนี่ครับ กล้วยหอมทองผม โอ้ กบโดดลงน้ำ กบโดดลงนี่ครับเมื่อกี้ ให้เพิ่นอยู่นี่ละ กบก็ได้ กล้วยหอมทองออกหวีแล้ว มีโอกาสได้กินแล้วบัดนี้ เอาใบมันคือขาดเนาะ มันยังมากัดใบมันเนาะ นะครับ ใบเลี้ยงขาด เซอร์ไพรส์ครับ วันนี้เซอร์ไพรส์ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ จากไปพร้อมกับกล้วยหอมทองนะครับ หวีน้อยๆ อาจสิเครือบ่ใหญ่นะครับ แต่ซ่างมันนะครับ ปลูกปีแรก ขอบคุณมากๆ ที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ